งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ สิบหกกับเก้าเจ็ดก็เลยบอกหมู่ไปว่าเออซื้อเอาเด้อก็เลยซื้อให้หมู่มึงนี่ล่ะแต่
อ๋อ
เออเออเออ
บ่ได้ซื้อหลายคือหมู่ดอก
โอ้เออ
โอ้เด็ก
วังหันตี พูดนะครับ เอฟ ซีครับผมโอ้งัว
โอ้ โอ้
เออ เออเพิ่นมายืนเบิ้งเลย
ขอโทษพี่น้องเอ้ยมือนี้
เพิ่นว่ามาหยังสั่นว่า
ลุยทุ่งครับ
เออ
ลุยทุ่งวันนี้
เออลุยทุ่งเลยวันนี้
โอ้นำหาคนฝันแม่นพี่น้องเอ้ย
ครับผม
ป้าโทษป้าโทษ
ไปโอ้ยืนเบิ้งอยู่กับส่งย่านอยู่เด้อเนาะ พูดนะครับ เอฟ ซีครับผมนำหาคนฝันแม่นเด้อครับ เอฟ ซีครับผม นะครับเนาะ ได้ยินข่าวยินข่าวแล้ว เออ โอ้ โอ้ อืม ผู้นี้เพิ่นสิได้งัวจักตัวนี่
อ่ะ
โอ้ เออมักแต่สองตัวติ
อ่า
โอ้
ครับผมเนาะ
เอา
สวัสดี เอฟ ซี
ครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
อ้าว โอ้เลยลูกหนีจากกันไป
มาตามคนฝันแม่นอีกท่านหนึ่งครับผม
เอางัว เลี้ยงงัวติ
จ้า
คนฝันแม่นอีกท่านหนึ่ง
เออ เออ
เรื่องข่าวว่าฝันตัวใดออกตัวนั้น
เออ
เนาะเข้าสามงวดสี่งวดแล้วบ่ แม่นบ่ครับ
สามงวดนี่นะ
สามงวดแล้ว
สามงวดซ้อนแล้ว
ปาดโธ
อ้้าฝันบ่
เพิ่นมาบอก
ฮึ
เพิ่นมาบอกก็เลยบอกหมู่ให้หมู่
เพิ่น
โอ้พุ่ม
ซื้อนำ
อืม
พุ่มมาบอก
อืม
ปู่เพิ่นมาบอก
ปูพุ่มบ่คือปูใด
ปู่โพนนี่ล่ะปู่ขาว
เฮ้ย พุ่มไหนครับ
ปูขาว
โพนอยู่หม้องหนูอยู่นั่นล่ะอยู่นาหนู
ที่หน้าเลยบอก
นี่บ่หน้านี่บ่
บ่แล้วหน้าหนูอยู่พู้น
โอ
ไก่อ้ยู่ โอ้
อยู่ข้างหลังโรงเรียน
หลังเยื่อน
อืม
เพิ่นมาบอกก็เลย
อืม
งวดที่แล้วเพิ่นบอกตัวใด
งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ สิบหกกับเก้าเจ็ดก็เลยบอกหมู่ไปว่าเออซื้อเอาเด้อก็เลยซื้อให้หมู่มึงนี่ล่ะแต่
อ๋อ
เออเออเออ
บ่ได้ซื้อหลายคือหมู่ดอก
ครับผม
อ๋อ
ซื้อพอได้ค่ากับข้าว
เออเออเออ
อ๋อ
ย้านแบบว่า มันสิบ่แม่นนะก็เลย้บ่กล้าซื้อหลายก็เลยซื้อแค่ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า
โอ
อืม
อ๋อ
มันเป็นเลขอั้น
อืมอืม
เออ
อ่ะ
ก็ให้หมู่บอกหมู่เพิ่นหมู่เพิ่นก็ซื้อนำจั่งซี้ก็เลยบอกว่าก็อยากถือก็ซื้อเอาตัวเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็เลยว่าจั่งซี้มันออกอีหลี
อืม โอ้ เออ
เออ
ก็บ่คิดว่ามันสิออกอีหลีนะมันสามงว้ด
โอ
อัน
แต่ส่วนมากมันบ่ได้มาแบบว่าตรงตรงเนี่ย
เออ
เพิ่นให้มาแค่แบบ ให้เฮามากลับเอาจั่งซี้นะ
อืม
เอางวดแรกงวดแรก
คือ งวดแรกเพิ่นให้สิบสอง สิบสองมันก็ออกยี่สิบเอ็ดแม่นบ่ล่ะ
โอ
โอ
ก็เล้ยว่า
้
ซื้อเพิ่นมาเขียนให้หลานสิบสองมึงเกิ่งเลยงวดแรกน่ะ
เออ เออ
สิบหกธันวาน่ะ
ครับ
อืม
เพิ่นว่าสิบสองมึงเกิ่งเลยซื้อเอาก็เลยบอก
อืม
มาบอกคักกว่านั้น
หมู่ เพิ่นว่าบ่มีไผซื้อนำจักคนพอเลขออกอะเขาเจ้าจังมาฮ้องตายไว้ไว้ว่าว้าแม่นอีหลีวันนี้งวด
อืมอืม
อืม
หลังมาก็เลยได้หนึ่งศูนย์หกก็เลยซื้อหนึ่งศูนย์เก้านำก็เลยบอกหมู่ว่าเพิ่นให้หกกับเก้ามันตัวเดียวกันเด้อก็พากันซื้อเอาเด้อศูนย์เก้าเก้าศูนย์นำก็เลย
โอ
โอ้ครับผม
บอกจั่งซี้
้
ก็เลยพากันถือเก้าศูนย์นี่
อืมอืม
อืม
งวดเมื่อกี้ก็เจ็ดเก้า
อ่าล่าสุด
จ้า
เอ็ดเก่าตรงๆเลย
ตรงๆเลยล่ะเจ็ดเก้า
โอ
ละเพิ่นอ่าก็คือนอนอยู่ดีๆคือเพิ่นมากระซิบบ่ครับหรือว่าจัง
้
แม่นเพิ่นเข้าฝันบอกเลย
ใด จังใดจังบ่ฮู้ว่าเป็นปู่ชีปะขาว
เอากะ
มันปู่ใด
ปู่อยู่หันเพิ่นเป็นปู่ขาวบ่รู้ว่าปู่ชีปะขาวดอกเพิ่นองค์ใหญ่
ปู่ขาว ครับ
เพิ่นอยู่หันเพิ่นก็ให้เลขดีเด้ให้เลขถูกดูอยู่หัน
ในความฝันน่ะ อ้าว
อืม
ก็คือส่วนมากเพิ่นจะมาเข้าฝัน
ก็เลย เพิ่นก็เข้าฝันบอก
เฮาได้ไปขอเพิ่นบ่เฮาได้ไปขอกับ
ก็บอกเพิ่นว่าให้ลูกให้หลานถูกให้โชคให้ลูกให้หลานแหน่เด้อลูกหลานบ่มีก็บอกเพิ่นส่ำนี้ล่ะเพิ่นก็มาบอกเพิ่นเหลือตนเพิ่นก็บอก
เป็นโพนอยู่หลังบ้านบ่ครับหรือว่าเป็นจั่ง
อืม
อยู่กระท่อมหม้องนอนนั่นล่ะหม้องคอกงัวนี่ล่ะก็เลยแบบว่าเพิ่นมาบอกปึ๊บก็เลยบอกหมู่
โอ้ อ้าว
หมู่เพิ่นก็ซื้อนำ
แบ่งปันกัน
อืม
งวดนี้เพิ่นก็มาบอก
โอ้
บอกอยู่แบบบ่ได้บอกเป็นตัวเลขนะงวดนี้เพิ่นมาบอกแค่แบบตีความฝันงัวออกลูกมันเนาะ
หึ
งัวงัวน่ะมันจะออกลูก
ครับ
แล้วบัดนี้มันออกบ่ทันได้มันแค่โผล่หัวออกมาซื่อๆนำหนูน่ะหนูก็ตีไปว่างัวนี่มันก็เป็นเก้าเพราะมันเป็นเนื้อเนื้อมันก็เก้าอยู่แล้ว
โอ้เนื้อ
พอมันโผล่หัวออกมามันก็บ่ทันได้ออกว่าเป็นโตมันแค่โผล่หัวมันก็เป็นศูนย์หนูก็เลยบอกหมู่ว่าซื้อเอาเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเลยว่าจั่งซี้
งวดนี้
งวดนี้ล่ะ
เพิ่นเฮ็ดให้เห็นคือเฮ็ดให้งัวออกลูกให้เห็น
เพราะว่า แม่น แม่นงวดก่อนนี่ก็งัวออกลูกออกมาเป็นโตเลยแต่ตีบ่ถูกคันตีถูกมันก็สิได้สองศูนย์เก้าอยู่แต่ว่าหนูหั้นตีเป็นหนึ่งศูนย์เก้าไงงวดเมื่อกี้นี่
โอ้ โอ้งวด
พากันตีบ่ถูก
อ๋อ
งวดสองศูนย์เก้า
แม่นเพราะฉะนั้นก็ได้สามตัวตรงๆเลย
งวดออกลูกคือกัน
งัวออกลูกอันนั้นออกมาเป็นโตเลยแต่อันนี้แบบว่าเพิ่นแค่โผล่หัวออกมาซื่อๆเพิ่นยังบ่ทันได้คลอดดีนะ
ครับ โอ
อ๋อ้
มันก็เลยแบบว่าเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่แหละประมาณนี้แหละ
อ๋อ
ก็เลยบอกหมู่หมู่ว่าใครอยากได้ก็ซื้อเอาก็บอกเขาเจ้าจั่งซี้ก็ถือก็ดีใจนำบ่ถือก็อย่าว่ากันก็
อืม
เอาจะว่า
เลยว่าจั่ง
อืม
กันเนาะ
ซี้
อืม
เฮาเอาเป็นความฝันของเฮาเนาะ
แม่นเพราะว่า
ก็สามงวดซ้อนแล้วเต้
สามงวดซ้อนแล้วงวดนี้ก็งวดที่สี่ถ้ามันถืออีหลีก็งวดที่สี่เลยงวดนี้
โอ้ คือฝันเทื่อเดียวแม่นบ่ครับแล้วเลยแม่นบ่
แม่นฝันต่องวดเที่ยเดียวแล้วเลยเพราะว่าข่าวแบบฝันจั่งซี้แล้วปึ๊บก็เห็นบ่ขี้หรือเราถ่ายเองจั่งซี้ถ้าฝันเห็นขี้จั่งใดก็ออกเลขเข้าแล้ว
ฮะ
โอ้
เอ้า
เพราะว่ามันเป็นบ่อขี้เลยนี่คือแบบบ่อส้วมเรานั่นแหม
อ่าอ่าครับ
อืม
ขี้เต็มอาญาเลยเอ้ยเข้าแล้วเลขแม่นแท้แน่นอนก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้
อ๋อ
โอ้คันแม่น
เลขตัวนี้เข้าแท้แท้เลยว่าจั่งซี้
คันแม่นเจ้าได้เลขมาแล้วเจ้าฝันเห็นขี่เห็นหยังเจ้าถือเลย
แม่น แม่นถูกอีหลี
เอาผู้หางคนว่าบ่ถือเนาะ
เออ
แม่นแต่ว่าของหนูนี่ถูก
เออเฮ็ดจั่งใดก็ได้
สามงวด ปึ๊บมีแต่ขี้
เอา
โอ
ก็ถูกอีห้ลี
เอางวดนี้ฝันเห็นขี่ยัง
ฝันหยังวะฝันงัวออกลูกปึ๊บก็เห็นบ่อขี้นี่ล่ะ
เออ
เต็มอาญาเลยแบบบ่ได้ปิดเด้
โอ
บ่พักขี้เฮามันมา
้
อ่าอ่าอ่า
เฮาบ่ได้ปิดฝาเลยนี่
เออ
ขี้เต็มอาญาเลยเอ้า
โอ้
บ่พักขี้มันก็อู้
อืม
ขี้หลายปานนี้แสดงว่ากูสิถูกอีกแน่งวดนี้เลยว่าเลขเข้าอี้กแล้วแน่นอนก็เลยว่า
โอ
อืม
ก็เลยบอกพวกผู้เฒ่าไปว่าให้ซื้อเอาศูนย์เก้าเก้าศูนย์ก็เลยบอกเพิ่นส่ำนั้นล่ะ
ตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียวส่ำนั้นล่ะ
โอ
อยากได้สามตัวก็ไปตีเอา
้
<laughs> ก็เลยบอกงี้
เออ เอองัวออกลูกเห็นแต่หัวโผล่ออกมา เอฟซี ตีเอาเด้อ
หัว หัว
อืมหัวก็เป็นหกเป็นเก้าอยู่แล้ว
หัวมันก็ เป็นหกเป็นเก้าเป็นศูนย์เพราะว่ามันนู่นน่ะตีใส่เลขศูนย์วมันมันโผล่ออกมาซื่อๆน่ะ
เออ
เออ
มันไม่ได้ออกมาเป็นโต
โอ
เออ
หนูเลยว่าเอ้ามันสิคงเป็นศูนย์นี่แล้วจังซี่นะ
้
เออ
ก็เลยว่า
เห็นแต่เห็นแต่หัวพ่อว่าติ
พองัวน่ะหนูอยู่บ้านหนูหนูตีเป็นเนื้อ
โอ
อ๋อ
งัวหนู้ตีเป็นเนื้อคันเนื้อมันก็ต้องเป็นเก้าแม่นบ่
อ่า ครับ
โอ้ผู้บางคนตีเนื้อเป็นหนึ่งเนาะ
เก้า แม่น
เออ
ตอนย่าอันนี้คือแบบแม่แฟนเพิ่นตีให้จั่งซี้ก็ถือของเพิ่นนั่นแหละอยู่
อ๋อ อ๋อ
ทางเขาเจ้าเป็นคนบุรีรัมย์จั่งซี้เขาเจ้าตีเป็นเนื้อ
โอ้
อ๋อ
ตีเป็นเนื้อมันก็สิต้องเป็นเก้าอิหยังเพิ่นเพิ่นว่าเก้าเก้ามาแน่นอนเลยกันเลยว่า
อืม
โอ
เออ
้
อืม
ก็เลยว่าเออซื้อศูนย์เก้าเก้าศูนย์ก็เลยบอกหมู่ไปส่ำนั้นล่ะ
อืมอืม
เขาเจ้าก็พากันซื้อนำอยู่แต่ว่า
อืม
คันถูกก็ดีใจนำบ่ถูกก็อย่าว่า
เออเออเออ
เออ
กัน
เออ
แม่น
แค่นั้นล่ะ
บ่ว่ากัน
มันความฝันเนาะ
เพราะว่ามันเป็นความฝัน
อืมแต่ว่าก็ถือมาแล้วสามสามงวดแล้วอ่ะ
สามงวดซ้อนเนาะ
เออว้าตัว
อ่า
นี่ว่าเขางวดนี้อีกถูกอีกก็สี่งวดแล้ว
งวดที่สี่
งวดที่สี่ค่ะค่ะเขางวดนี้ก็คืองวดที่สี่แล้ว
ว้าตัวอืม
โอ
เพราะว่า
้
เมื่อกี้นี่งวดเจ็ดเก้านี่ล่ะหนูซื้อแต่เลขสองตัวพอหนูได้แต่เลขสองตัวจั่งซี้นะ
อืม
อืมจุดเดียว
อืม
มีงวดเดียวที่ว่าได้สามตัวคือหนึ่งศูนย์เก้าแต่ว่าตีบ่เป็น
ครับ
เออ
ก็เลยตีใส่หนึ่งถ้าตีใส่สองก็จะได้สามตัว
โอ
โอ
ตรงๆเมื่อกี้
้อืม
้
หมู่เพิ่นก็บ่ได้ตีสองเนาะเพิ่นก็ตีหนึ่งคือกันเบิดจั่งซี้นะก็เลย
เออ
อืม
บอกเขาเจ้าไปเขาเจ้าก็ตี
ก็ย้อนงัวออกลูกออกมาเป็นตัวแล้วเพิ่นตีงัวน้อยบ่
<laughs> ตีมาหน่อยตัวเดียว
เนาะ
อ๋อ
เลยหนึ่งเนาะ
ก็เลยมีหนึ่งเออ
หนึ่ง
โอ
แต่ว่าอัน้นี้งัวน้อยอยู่แต่ว่า
บ่ได้คิดว่าแม่กับลูกมันสิเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสิบ่ได้คิดจั่งซั้น
โอ
โอ
ไงเมื่อกี้นี่
้
้
ก็ว่างัวมันมาตัวเดียวออกลูกตัวเดียวก็ว่า
อืม
งัวมันออกลูกแค่ตัวเดียวตัวนี้น้อยสุดนี่นึง
เออ
เป็นโคนมพร้อมตัวนั้นน่ะ
อ๋อ
จักมาแต่ไสมาออกลูกอยู่หน้าบ้านเอ้า แม่นี่
อืม
อืม
ก็เป็นจังซี่เนาะแม่ไม่สิออกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์เก้าว่าก็เลยบอกหมู่ไปจังซี่ละงวดงวดนั้นน่ะ
อื
อ๋อ
ม
ก็เจ้าก็เลยพากันซื้อนำ
อืม
ซื้อแต่หนึ่งศูนย์เก้า
อืม
อ๋อ
บ่ได้ซื้อสองศูนย์เก้าก็ซื้อสองศูนย์เก้าก็
อ๋อ
โอ้
คือถือ
อืม
ยเฮ้กันหมดบ้าน
เต็มเต็มเลย
เออ
เลยเต้
เฮ่เบิดบ้านเลย
โอ้แต่สองตัวก็เฮ่บ่แห้งแล้วเนาะ
เออ
<laughs> อันนี้ก็ซุ่มเลี้ยงวัวนำกันก็ถือทุกคนอยู่
อืม
เออ
อืมงวดนี้บอกเขาเจ้าเบิดแล้วบ่
ก็บอกไปอยู่ว่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ส่ำนั้น
อ๋อ
อื
ล่ะ
อ๋อ
ม
แต่แล้วแต่เขาเจ้าสิซื้อเขาเจ้า
อืม
น่ะ
ซื้อเขาเจ้าก็
อืม
หาลางคนเพิ่นก็โชค
เออ
หาลางคนเพิ่นก็
อืม เอาซื้อหยังบ่นี่ถามเนี่ย
ซื้อการจ้า
อืมน้องการ
อืม
ถ้างวดนี้งวดที่สี่ก็ จังแล้ว
อืม
การธรรมดาเขานี่บ่
จ้าการธรรมดานี่ล่ะ
บ่มี ไม่กระด้านยอยักษ์กระด้านดิ
บ่บ่มีค่ะ
การธรรมดา โอ้
ก็ซื้อเอา
ตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวโคโลนเนี่ยล่ะ
อืม
อ๋อ
อ่าพี่น้องเอ้ยปูพุ่มมาให้เนาะ
เออ ภูมิหน้าท่านบอก
ปูอยู่โพ้น
ปูอยู่พ้น
อยู่พุ่น
เป็นโพ้น
พ้น พ้นหน้าพ้นบ้าน
โพ้นหน้าเนี่ย
พ้นหน้า
โพ้นโพ้นอยู่หน้าอยู่
อ๋อ
อืม
ต้นมะขาม
โอ้พ้นต้นมะขามหน้าโอ้ส่วนผีผีพุ่มหน้าเพิ่นนะ
โอ้บ่บ่ อืมอืม
อืม
เพิ่นให้โชคดีอยู่ต้น
อืมปูหน้าปูหยัง
ปูอยู่นี่
โอ้แสดงว่าให้เพิ่นให้มาตลอดเต้อนี่
เพิ่งมาอยู่มันก็หัวจะให้
ฮะ โอ้
อ๋อ
ให้สามงวดสี่งวดนี้ก็งวดที่สี่นี่ล่ะ
โอ้เพิ่งมาอยู่บ่
เพิ่งมาอยู่หน้าทงนี่หัวจะมาอยู่
โอ้เพิ่นถือสโลกันตัวนี้เนาะ
อ๋อ เออแมนแมน
กับภูมิหน้า
ยัน
เออ
เพิ่นได้มาให้เนาะ
อืม เออ
จ้า
อ้าพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอาเพื่อได้โชคได้มานำกัน
ครับผม แมนครับ
จ้า
คันถือจะสิไปตามหาไสระบาดนี่
ผม เออ
<laughs> ตามหาอยู่นี่ล่ะ
โอ้แถวถามคนแถวนี้
ถามคนอยู่วัดเพิ่นก็ฮู้
รู้เลยโอ
โอ้หูจักเบิดได้เป็นบ่
จัก
้เอาเอาเอาคอยคอยได้ขึ้นยากที่
เอาสนะ ยกให้แน่อืม เออ
ยันจะหาเจ้าว่าพ่อ
เออ เออ
เอองวดหน้าเนาะ
เออ
เพื่อ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้มานำพันติโอ้ยนำหาให้แน่เด้อพันติว่า
ครับเออ เออ แมน
ก็หาหาบ่เห็นก็ถามเพิ่นบอกว่าลูกแม่เตี้ยไอ้น้องกานต์อยู่
อื
โอ
ไสจังซี้นะเดี๋ยว้เพิ่น
ม
ลูกแม่เตี้ยทีเดียวนี่
ก็สิบอก ลูกแม่เตี้ยหมอเอ็นนั่นล่ะ
โอ้ย
เฮ้
มันบ่ยากเลยสนะก็ลูกแม่เตี้ย
ลูกแม่เตี้ยหมอเอ็น
โอ้หูจักที่ฉันแล้ว
เออ
ฉันว่าแม่เตี้ย
ว่ามัน เออเออ
โอ้หูจักอยู่ฉัน
เออ
แม่เตี้ยหูจักกันดี
ว่าแม่แม่เตี้ยคืออ่ำไว้เนาะนี่เนาะ
โอ้
ว่าแม่นเตี้ยลาตีเด้
ย
โอ้
เตี้ยเตี้ย
คนละเตี้ย
คนละเตี้ยดิ โอ
เตี้ย้
คนละเตี้ยเอา
อ่าอ่าพี่น้องเอ้ยเพื่อได้โชคได้มานำกัน
ตัวเดียวเม็ดเดียว อ่าตัวเดียวเม็ดเดียวครับเอาหัวลงให้คือหกศูนย์ซื้อดอกครับ
อืม กันไว้กันไว้
กันไว้ซื้อครับผมอืม
อืม
อ่า ครับ
อ่างวดที่สี่พี่น้องงวดที่สี่อย่าพลาดเด็ดขาดครับผมเนาะ
ครับ อืม อ่า งวดนี้งวดที่สี่นะครับเด้ออย่าพลาดสามงวดไปอยู่ไสคือบ่มาพอ
อ่า อืม
โอ้ยบ้านนี้สิได้แวะมาดูปะเนี่ย
เออเอาเอาเอา
อ่าครับผมโศกมาแล้วด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
เอาขอบคุณน้องกานต์เนาะขอบคุณน้องกานต์เพิ่นที่แบ่งปันแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับ
เนาะสามงวดติดแล้ว
ครับ
เนาะสำหรับวันนี้เพื่อได้โชคได้มานำกันกับเพิ่นเนาะ
ครับผมครับ
อ่าเอาขอบคุณเพิ่นหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อืม